สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเดือดข้ามประเทศโยง คิมซอนโฮ ปมสาวอ้างแฟนหลอกทำแท้งต้นสังกัดแจ้งหลังโซเชียลเกาหลีใต้เดือดระอุมีหญิงสาวใช้ชื่ออักษรย่อเอออกมาโพสต์ปล่อยกระแสเปิดประเด็นร้อนแรงพาดพิงถึงนักแสดงเคที่กำลังเป็นดาวรุ่งอยู่ในตอนนี้โดยอ้างว่าเธอเป็นแฟนเก่าของนักแสดงเคก่อนตั้งท้องฝ่ายชายสั่งให้ไปทำแท้งหลอกว่าจะแต่งงานพร้อมทั้งอ้างว่านักแสดงเคเปลี่ยนไปหลังตัวเองไปทำแท้งโดยอ้างว่าฝ่ายชายส่งเงินมาให้สองล้านวอนตัวเองส่งใบเสร็จเข้าออกโรงพยาบาลไปให้แต่ฝ่ายชายไม่พอใจบอกว่าถ้ายังทำให้เขารู้สึกผิดเขาจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ฝ่ายหญิงยังอ้างว่าถูกฝ่ายชายขู่ต่างๆนานาพร้อมทั้งบอกว่าตนเองถึงกับหัวเราะหลังเห็นฝ่ายชายตะคอกทีมงานในรายการทีวีเป็นอีกด้านหนึ่งของฝ่ายชายที่ไม่เหมือนภาพลักษณ์ที่ออกสื่อเป็นผู้ชายอบอุ่นละมุนชีวิตจริงของเขาทั้งใจร้ายเย็นชาปากเสียลับหลังเพื่อนร่วมงานโดยฝ่ายหญิงดังกล่าวยังบอกว่าถูกนักแสดงชายบอกเลิกผ่านทางโทรศัพท์โดยบอกผู้หญิงว่าไม่อยากเสี่ยงกับชื่อเสียงเงินทองส่วนหลักฐานพิสูจน์ความจริงหลายคนถามหาหลักฐานภาพถ่ายเจ้าตัวยืนยันว่ามีหลักฐานทางกฎหมายพร้อมทั้งบอกว่าตนเองทนทุกข์กับความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดมานานนับปีก่อนโซเชียลเกาหลีจะมีการวิพากษ์วิจารณ์สนั่นพร้อมบอกว่าพระเอกซีรีส์ที่เพิ่งจบไปวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมต่อมาสื่อเกาหลีได้ระบุว่าเป็นดาราเคก่อนจะมีคนโยงไปที่คิมซอนโฮพระเอกซีรีส์โฮมทาวน์ชาชาชาที่ได้รับความนิยมอย่างมากและซีรีส์เพิ่งจบไปทำให้ชาวเน็ตหลายประเทศต่างพูดถึงประเด็นดังกล่าวจำนวนมากโดยส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าคิมซอนโฮจะเกี่ยวข้องล่าสุดซอลเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของคิมซอนโฮก็ได้ออกแถลงการถึงเรื่องดังกล่าวว่าเราขออภัยอย่างยิ่งที่ไม่สามารถตอบกลับได้อย่างรวดเร็วขณะนี้เรากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงของโพสต์ที่ไม่ระบุตัวตนเนื่องจากข้อเท็จจริงยังไม่ได้รับการยืนยันเราขอให้คุณรออีกหน่อยเราขออภัยอย่างยิ่งที่ทำให้คุณต้องกังวลกับข่าวที่เกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ